แล้วเดี๋ยวว่าเราจะพูดเรื่อง
เออพิมพ์เธอพูดคนเดียวไปเถอะ
ไม่ใช่ก็ครูบอกว่าให้นักเรียนทุกคนน่ะแบ่งงานเท่าๆกันแล้วก็พูดเท่าๆกันไม่ใช่หรอทุกคนต้องมีส่วนร่วมแล้วเธอจะมาให้ฉันพูดคนเดียวได้ไง ถามจริงเถอะหนูดีเธอบอกฉันมาเถอะว่าทำไมเธอถึงไม่อยากไปพูดหน้าชั้นเรียนขนาดนั้นน่ะฮะ
เออฉันเออคือเปล่าไม่มีอะไร เราไม่ได้ไม่กล้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูดี วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวที่
นักเรียนทุกคนเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
นี่วิชานี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะ
Good morning teacher How are you I'm fine thank you and you
เออเออ นักเรียนคะเมื่อไหร่จะเลิกท่องอาขยานอะไรอย่างนี้สักที นี่วิชาภาษาอังกฤษของเรานะต้องปฏิวัติใหม่แบบนี้เป็นแบบโบราณโบราณ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวครูนะจะให้ทุกคนออกมาอ่าทักทายเพื่อนๆ แล้วก็แนะนำตัวหน้าห้องทีละคนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่แบบ Good morning teacher ท่องแบบนี้ไม่เอาอ่าเอาทีละคนเลยนะคะอ่ะอ่ะใครจะอาสาออกมาเป็นคนแรกคะ
หนูค่ะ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 
แหม เด็กๆน่ารักมากแย่งกันอาสาออกมาคนแรกอ่าอาเดียก่อนแล้วกันค่ะเดียออกมาเลยตบมือกันหน่อย
Hi, good morning everyone. Yesterday I slept so late because I was playing Valorant. Do you guys like playing Valorant also?
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะเดีย อ่ะเก่งมากเลยอ่ะต่อไปดิวดิวมาเลยดิวอ่ะขอบคุณค่ะ
Good morning everyone. Today at lunch break, what should we eat? I think I want to eat some pad thai. What about you?
โอเคขอบคุณค่ะกินผัดไทยกินผัดไทยอ่ะพริมเลยนั่งยิ้มมานีออกมาเลยค่ะ
Hello everyone, how are you? I just bought a new rabbit yesterday. If you had some advice about rabbit, you can tell me.
โอเคอุ้ยได้กระต่ายมาใหม่เหรอคะอ่ะเหลือคนสุดท้ายแล้วออกมาเลยค่ะ อ่ะคนสุดท้ายค่ะ เออ ดูดิ ตาหนูแล้วค่ะออกมาเลยค่ะ เออเออ
หนูดีสู้ๆไว้
เออออกมาเลยค่ะมีเดิน slow motion งั้นเหรอคะ อ่ะอ่า ดูดีคะเริ่มเลยค่ะพูดเลยค่ะ
เออคือให้ทำอะไรนะคะ
เอ้า ก็ทักทายเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษไงอย่างเมื่อกี้เดียพูดเรื่องเกมดิวพูดเรื่องอาหารพิมพ์พูดเรื่องกระต่ายหนูพูดอะไรดินฟ้าอากาศนู่นนี่นั่นจราจรอะไรก็ได้ค่ะสั้นๆ
คือหนูปวดท้องนะคะ หนูขอไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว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 ปวดท้องมาปวดอะไรตอนนี้ล่ะ
คือหนูไม่ไหวอะคือหนูขอไปก่อนนะคะ
เออเออเออเอ้าดูดิ อ๋ออะไร
อ้าวหนูดี หนูดีเป็นไรมาปวดท้องอะไรตอนนี้
เออหนูดีเป็นไรอ่ะ
ครูคะ
ฮะ
แล้วเราจะเอาไงกับหนูดีอะคะ
อ๋อ คือจริงๆแล้วครูอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้พูดได้ครบทุกคนเลยนะได้มีโอกาสออกมาพูดหน้าห้องไงหนูดีเข้าห้องน้ำครูแป๊บเดียวแหละเออรอรอเดี๋ยวครูรอจะได้พูดครบทุกคนดีไหม
เราจะรอกันเหรอคะ
อ่ารอรอแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยห้องน้ำแค่นี้เดี๋ยวก็กลับมาละ
One hour later.
เฮ้ย โอ้ยตายแล้วครูตื่นค่ะครูตื่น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 
อะไร ตื่นตื่นอะไรครูไม่ได้หลับครูยืนยืนอยู่อย่างนี้
แน่ ไม่ได้หลับอะไรกลเสียงดังขนาดนี้ดูก็รู้ว่าหลับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมดคาบแล้วเหรอ
ใช่นะสิคะครู
เอาปะ
ไปกินข้าวเที่ยงกันเพื่อนๆ
เดี๋ยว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 หนูดีล่ะ ยังไม่มาเหรอ
เออจริงด้วยหนูดีไปไหนอ่ะ
เออ หนูดีหนูดี ไม่อยู่ค่ะครู หนูดียังไม่มาเฮ้ยเพื่อนๆหนูดีสลบในน้ำหรือเปล่าหรือว่าตกส้วมเราไปดูกันไหม
อ้าวนี่นี่นี่หนูดีมาพอดีเลยหนูดีไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
พอดีหนูท้องเสียค่ะ
ท้องเสียนี่เธอหายไปตั้งชั่วโมงนึงท้องเสียตลอดชั่วโมงเลยเหรออ่ะไม่เป็นไรมาก็ดีละมาก็ดีละอ่ะพูดเลยพูดเลยสั้นๆพูดเลยฮะ
โอ๊ยครูค่ะนี่มันพักเที่ยงแล้วนะคะหนูหิวข้าวแล้วนะคะ
เอาแป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ๊ยหนูไปแล้วดีกว่าค่ะ Goodbye thank you and you teacher บ๊ายบาย
ครูค่ะพอดีหนูหิวข้าวหนูขอไปกินข้าวก่อนนะคะ
เออเออไปกินข้าวเออเออหนูหนูหนูดี อะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำท้องเสียเป็นชั่วโมงอ๋อสงสัยถ่ายหมดเลยหิวข้าวโอ้ยไม่ได้พูดเลยอ่ะ
A few moments later.
นี่กระต่ายไอ้นั้นมันซนมากเลยปล่อยออกมาแล้ววิ่งทั่วบ้านเลยที่ร้านเขาบอกว่ามันอาจจะแปลกที่มันอาจจะอยู่นิ่งๆที่ไหนได้โอ้โหมีใครเคยเลี้ยงกระต่ายปะมันซนไหม
ไม่เคยอ่ะเลี้ยงแต่แมวอ่ะตอนเช้านะมันนอนตลอดเลยขี้เกียจก็ขี้เกียจ
โอ้โห
แล้วตอนกลางคืนนะมันคึกมากเลยมันไปข่วนโซฟาจนขาดหมดเลยอ่ะ
เออ
โอ้ ฉันเคยเลี้ยงกระรอกด้วยนะ
อุ้ยฉันก็เคย
เออ
รู้ไหมว่าฉันไปจับกระรอกมาเองด้วย
เฮ้ย
ปีนต้นไม้ไปจับมา
จับได้ไงอ่ะ
จับยังไง
ก็ปีนไปไง
ปีนขึ้นต้นไม้ไปจับกันล่ะ แล้วตอนนี้มันยังอยู่ไหม
ปล่อยไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ อ่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะจะให้จับกลุ่มทำรายงานค่ะแล้วก็จะต้องออกมา present หน้าห้องด้วยอ่าเดี๋ยวครูจับกลุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือมันจะได้ง่ายๆนะเอาตามที่นั่งเลยดิวคู่กับเดียด้านหลังนะคะส่วนหนูดีคู่กับพริมอ่าแล้วก็เดี๋ยวออกมาเนี่ยครูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะนอกจากมีส่วนร่วมในการหาข้อมูลเขียนรายงานแล้วเนี่ยจะต้องได้มีส่วนร่วมในการ present หน้าห้องทุกคนทุกคนจะต้องพูดหน้าห้องนะคะแบ่งให้เท่าๆกันโอเคไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้ทำเรื่องประวัติของเครื่องดนตรีไทยนะคะเรื่องเครื่องดนตรีไทยดิวเดียทำเรื่องเครื่องสายน้องพิมพ์กับหนูดีทำเรื่องเครื่องเป่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ดิวเดี๋ยวเธอพูดตรง part แรกไปนะแบบพวก introduction อ่ะส่วนพวกครึ่งหลังเดี๋ยวฉันพูดเอง
อืม โอเคโอเคงั้นเธอก็ต้องพูดเรื่อง detail อะไรนั่นสิ
ได้
เออหนูดีงั้นเรามาแบ่งงานกันเลยเถอะเดี๋ยวเธอพูดหัวข้อนะแล้วเดี๋ยวว่าอาจจะพูดเรื่อง
เออพิมพ์เธอพูดคนเดียวไปเถอะ
ไม่ใช่ก็ครูบอกว่าให้นักเรียนทุกคนน่ะแบ่งงานเท่าๆกันแล้วก็พูดเท่าๆกันไม่ใช่หรอทุกคนต้องมีส่วนร่วมแล้วเธอจะมาให้ฉันพูดคนเดียวได้ไง
เออเออเออนี่ไงฉันหาข้อมูลเธอพูดเนี่ยเท่ากันแล้ว
เอ้าเธอจะไม่ได้พูดเลยนะ
เออนะฉันหาข้อมูลแล้วไงอ่ะถ้างั้นเธอหลับไปเลยก็แล้วกัน
อ๋อหลับรอเหรออุ๊ยก็ดีเหมือนกันนะ ง่วงอยู่พอดีเลยอ่ะเออไม่ครูจะด่าไหมนะไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะ
ขอจบรายงานเรื่องเครื่องสายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
อ้า
อ่า เก่งมากนี่
เก่งมาก
ดีมากดีมากดิวเดียแบ่งงานกันได้ดีเนื้อหากระชับครบถ้วนแล้วก็แบ่งกันรายงานได้เท่ากันเลยนะอย่างเงี้ยดีมากดีมากครูจะให้คะแนนเต็มเลยนะคะทั้งคู่เลย
ใช่แล้ว
อ่ากลับไปนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะกลุ่มต่อไปเครื่องเป่าค่ะออกมาเลยเครื่องเป่า อ้าว เครื่องเป่า เครื่องเป่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะวัน
ทำไมมาคนเดียวคะเครื่องเป่า
อ๋อเครื่องเป่าอีกคนเขาบอกว่าเขาหาคือคือเราแบ่งงานกันเท่าเทียมมากเลยนะคะหนูดีเนี่ยเขาบอกว่าหนูหาข้อมูลไม่ได้เรื่องเขาก็เลยจะหาให้เขาหาข้อมูลทั้งหมดส่วนหนูเป็นคน present เองค่ะ
นี่ครูอ่ะความตั้งใจของครูก็คือจะให้ทำงานทุกๆอย่างเท่ากันเด็กทุกคนจะได้ฝึกหาข้อมูลเด็กทุกคนจะได้ฝึกพูดหน้าห้องไม่ใช่คนนึงไปหาเลยคนนึงพูดอย่างนี้มันไม่ได้ไงแล้วครูจะให้คะแนนยังไงเนี่ย
เราทำตามความถนัดไงคะไม่เป็นไรครูฟังหนูก่อนนะคะ
อ๋ออ๋อเริ่ม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพริมาพงศิริ
รู้แล้วค่ะเริ่มเข้าเนื้อเรื่องเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา present เรื่องเครื่องเป่าค่ะเครื่องเป่าเนี่ยก็จะมีซออู้ซอด้วงปีเอ้ย
นี่ อันนั้นมันของกลุ่มที่แล้ว
ตะลึงปึงโป๊ะแฮ่เป็นมุกค่ะหยอกหยอกนะวันนี้นะคะก็จะบอกว่าเครื่องเป่าเนี่ยก็มีหลายเครื่องดนตรีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ขลุ่ยในเอ้ยไม่ใช่ขลุ่ยแล้วก็ปี่มีปี่ในปี่นอกมีปี่พาทย์ปี่ชวาและเครื่องดนตรีพวกนี้เนี่ยก็จะถูกเอาไปจัดใส่ในวงดนตรีตามความเหมาะสมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเครื่องเป่าที่มีลิ้นค่ะได้แก่ปี่ในปี่นอกปี่กลางปี่ชวาแคนแล้วก็ปี่มอญค่ะเครื่องดนตรีเป่าที่ไม่มีลิ้นเนี่ยได้แก่ขลุ่ยหลิบจบแล้วค่ะเป็นไงครูได้คะแนนสิบเต็มเลยไหมคะ
ตกค่ะ
เจ๊ย
นี่เธอครูบอกแล้วใช่ไหมมันผิดจุดประสงค์ครูอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าครูก็ไม่รู้ว่าทักษะการ present ของหนูดีเป็นยังไงแล้วครูก็ไม่รู้ว่าทักษะการหาข้อมูลของเธอเป็นยังไงฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะสอบตกนะคะไปไปไปนั่งโอ้ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนนค่ะ
ครูคะไหนๆก็ได้ศูนย์แล้วเนี่ยเอ่อหนูขอหนึ่งคำถามได้ไหมคะ
อะไรอะไร อ่ะเร็วๆเข้า
ทุกคนรู้ไหมคะว่าสุนทรภู่เนี่ยเป่าปี่หรือเป่าขลุ่ยคะ
ง่ายจะตายใครๆก็รู้เป่าปี่สิ อะไร อะไรคะ
สุนทรภู่เป็นคนแต่ง ครูคะครูยังไม่รู้เลยครูต้องให้หนูสิบเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะหนูรอบรู้
นี่คำ นี่คำถามเธอ ทิกกี้มากไปนั่งเลยนี่
ไม่ไม่ไม่
หักอีกสิบคะแนนนะไปนั่งเลยนี่เร็วเข้าโอ้ยตายแล้ว
โอ๊ยทำแทบตายหนูดีอะเป็นเพราะเธอคนเดียวเลยมาบอกว่าเอ้ยแต่ฉันทำข้อมูลให้เธอพูดได้คนเดียวเห็นไหมเราเลยได้ศูนย์เลยอะฉันไม่น่าเชื่อเธอเลยหนูดีนี่ถามจริงเถอะทำไมเธอถึงต้องไม่อยากไปพูดหน้าฉันด้วยอะฮะ
เออเออ
ไม่ต้องพูดเลยฉันไม่อยากรู้ฉันแค่ถามไปงั้นแหละนี่หนูดีตั้งแต่คาบภาษาอังกฤษและครูให้เธอมาแนะนำตัวหน้าห้องฉันรู้นะว่าเธอไม่ได้ปวดท้องจริงหรอกเธอไปแอบในห้องน้ำใช่ไหมล่ะคนอะไรจะขี้เป็นชั่วโมงขนาดนั้นน่ะเฮ้ย แล้วงานเนี้ยฉันรู้นะว่าเธอจงใจจะหาข้อมูลทั้งหมดเพราะไม่อยากไปพูดหน้าฉันน่ะถามจริงเถอะหนูดีเธอบอกฉันมาเถอะว่าทำไมเธอถึงไม่อยากไปพูดหน้าฉันเรื่องขนาดนั้นน่ะฮะ
เออฉันเออคือเปล่าไม่มีอะไรเราไม่ได้ไม่กล้า
โอ้ยเออตามใจตามใจพูดไปก็ไม่ยอมรับอยู่ดี ทำไงดีนะ
A few moments later.
ลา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  ทุกคนเรามีข่าวดีมาบอกครูฝากมาบอกว่าคาบต่อไปเราจะได้เล่าข่าวกัน นี่คิดหัวข้อข่าวเลยฉันว่าจะเล่าข่าวเกี่ยวกับดาราเลิกกันเดี๋ยวนี้คนชอบเรื่องแบบนี้เรื่องใต้เตียงดาราโอ้โหครูต้องถูกใจแน่เลยเธอจะเล่าอะไรกันน่ะ
ฉันว่าฉันจะเล่าเกี่ยวกับคนบ้าเมายาแล้วก็ไปฆ่าแม่ตัวเอง
โอ้ยโหดเหี้ยมเอามาหิดใจร้ายใจดำมากเลยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันดังนะ
นี่นี่ข่าวพวกเธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
เอ้าเธอมาว่าฉันอีก
นี่ฟังนะ ฉันจะเล่าข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลือดเทียมที่เขาสร้างมาเพื่อรักษาคนน่ะ
โอ้โหจริงจังไปไหมมันจะเกินปุยมุยแล้วหนูดีนะเธอจะเล่าเกี่ยวกับอะไร
เออเออ เออ
หนูดี
หนูดี
ฮัลโหล
หนูดีเธอจะเล่าเรื่องอะไรอ่ะ
เออเออเออพอดีฉันปวดหัวฉันขอไปห้องพยาบาลก่อนนะ
อะจ้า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 จะไปไหนเธอจะหนีแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
หนีอะไรฉันแค่ปวดหัว
โอ้ยหนูดีไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลยฉันรู้นะทุกครั้งที่เธอจะออกไปพูดหน้าห้องอ่ะเธอจะมีความกลัวแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็ปวดขี้บ้างแล้วก็ปวดหัวบ้างแล้วก็ฟันผุบ้างแล้วก็เป็นริดสีดวงบ้างอะไรของเธอเนี่ยหนูดีเธอเชื่อใจพวกเราเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจับมือกันจับมือกันเราจะช่วยเพื่อให้เธอก้าวผ่านกำแพงความกลัวของเธอไปให้ได้
ฉันต้องทำไงอะพิมพ์
ไม่ต้องห่วงหนูดีเธอเชื่อใจฉันเธอฟังฉันดีๆนะ สวัสดีค่ะนักเรียนนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดี ค่ะคุณครู
นี่พริมมาบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะมีเล่าข่าว
บอกแล้วค่ะอย่างหนูมีความรับผิดชอบสูงมาก
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะใครจะเล่าก่อน
หนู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 ค่ะหนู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 หนูค่ะหนู
อ่ะครูเลือกแล้ว
หนูค่ะหนูหนู
อ่ะหนูดีคนแรกค่ะ
ฮะ ฉันคนแรกเหรอ อืม พิมพ์ทำไงดีอ่ะ
ก็ใช่ไงคะหนูดีคนแรกเลยเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าครูออยคนท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ปวดท้องเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็วิ่งหนีไปไม่ได้พูดอีกไม่เอาคนแรกดีแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหนูดีเชื่อใจฉันถ้าเธอทำตามสี่วิธีที่ฉันบอกเนี่ยรับรองผ่านฉลิว ข้อแรกนะหนูดีเธอจะต้องไปซ้อมหน้ากระจกบ่อยๆพูดจนเธอมั่นใจ
เคพูดหน้ากระจก สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวที่โดนลักพาตัวไปทำเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะวันไม่ได้ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับ มันได้เหรอ ไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวที่โดนลักพาตัว เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวที่ถูกโดนลักพาตัวไปทำตุ๋นยาจีนค่ะ
หนูดีเธอซ้อมหน้ากระจกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อืมได้แน่นอนทำได้แน่นอนสู้ๆสู้ๆอ่ะตามมาตามมา
หนูดีจะเล่าข่าวเรื่องอะไรคะเชิญเลยค่ะ
ข้อที่สองก่อนพูดเนี่ยเธอจะต้องหายใจเข้าลึกๆ <coughs> อย่ามากเกินไปต้องพอดีพอดีไม่งั้นเดี๋ยวขาดอากาศหายใจตาย
พร้อมแล้วค่ะครู
ดีมากค่ะพร้อมแล้วเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูดี วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวที่
ข้อสามถ้าเกิดว่าเธอกำลังพูดพูดอยู่แล้วมองตาเพื่อนโอ๊ยเขินเธอต้องหาที่พักสายตาอย่างเช่นมองหลอดไฟหรือมองมูลี่แล้วก็จ้องไว้จะได้ไม่ต้องสบตาเพื่อน
หาจุดพักสายตาเหรอ อ๋อ นี่ไง มองดินสอเดียดีกว่า
อ้าวดูดีหยุดเล่าทำไมอ่ะกำลังไปได้สวยเลยเล่าต่อเล่าต่อค่ะ
ได้ค่ะครู มีเสือโคร่งสามตัวที่ถูกลักพาตัวไปไปทำตุ๋นยาจีนซึ่งตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเสือโคร่งสามตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าอะไร
เดี๋ยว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 แป๊บเดียวนะหนูดีนี่เดีย หมุนดินสอแก๊ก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 ทำไมนี่มันสิหยุดเดี๋ยวนี้เลยมันเสียสมาธิเพื่อนและครูเอาเก็บเก็บเข้าใต้โต๊ะเดี๋ยวนี้เก็บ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 โอ้ยอ่ะหนูดีต่อค่ะ
ทำไงดีอะดินสอเดียไม่อยู่แล้วอะ
ดินสอ สี่สี่
ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ถ้ามันยังไม่ได้ผลเนี่ยเรื่องพวกเนี้ย เธอจะต้องมองทุกคนเป็นผัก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 เหมือนเธอพูดกับผักอยู่พวกเราไม่มีชีวิตเอาผักมีชีวิตนี่นะแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนเธอพูดกับผักที่นั่งอยู่นิ่งๆเธอจะได้ไม่เขินเพื่อนโอเค
อ๋อผัก เสือโคร่งสามตัวนี้นะคะได้ชื่อว่าตุ๋นต้มนึ่ง
ชื่อตลกจังเลย <laughs> ตุ๋นต้มนึ่งเออมันน่ากลัวหรือน่ากินเนี่ย จังเลย
ผักพูดได้
ผักอะไรคะ
ก็พวกนี้เขาเป็นผักค่ะ
ฮะหมายความว่าไงอะ
ครูค่ะเดี๋ยวหนูอธิบายเองค่ะ
ฮะ เออ
คือหนูดีอะค่ะเขาเป็นโรคไม่กล้าออกมาพูดหน้าห้องอะค่ะเวลาออกมาพูดทีไรครูก็รู้นี่ค่ะเขาชอบหาข้ออ้างว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่เพื่อที่จะหนีไปอะค่ะหนูก็เลยอยากช่วยหนูดีอะค่ะให้เขาก้าวผ่านกำแพงนี้ไปให้ได้หนูก็เลยบอกวิธีเออเช่นเออก่อนจะพูดเนี่ยให้ซ้อมหน้ากระจกบ่อยๆจนมั่นใจอะค่ะแล้วก็ให้หายใจเข้าลึกๆข้อที่สามให้หนูดีค่ะหาจุดพักสายตาเพราะเวลาเขาพูดแล้วเนี่ยเขาจ้องหน้าเพื่อนแล้วเพื่อนสบตาเขาเดี๋ยวเขาจะเขินก็เลยให้เขาจ้องกำแพงหรือว่าจ้องไฟค่ะส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ผลให้มองหน้าเพื่อนเป็นผักอะค่ะเหมือนว่าพวกเราเป็นผักนิ่งๆไม่มีชีวิต
โอ
เอ้อ
ยอ๋อครูเข้าใจแล้วอืม วิธีที่พิมพ์พูดเนี่ยก็ถูกนะน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้แบบแก้ไขได้จริงๆเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าปัญหาของหนูดีอ่ะคืออะไรเราจะต้องแก้ให้ถูกจุดเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีปัญหาแบบมีปมไม่เหมือนกันน่ะเข้าใจไหมแล้วหนูดีอ่ะมีปมอะไรคะ
คือเมื่อก่อนค่ะ ตอนหนูออกมาพูดหน้าห้องหรือว่าหนูพูดอะไรผิดใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะหัวเราะเยาะหนู ตอนนี้หนูก็เลยไม่อยากออกมาเพราะว่าหนูกลัวว่าเพื่อนๆจะหัวเราะเยาะหนูอีกค่ะ
ทุยเนี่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 ยเป็นเพราะว่าเด็กพวกนี้นี่เองเนี่ยเพื่อนเพื่อนชอบจะไปบูลลี่เขาใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนออกมาเราก็ต้องสนับสนุนถ้าเพื่อนพูดผิดเราห้ามหัวเราะเยาะต้องให้กำลังใจเขาเข้าใจไหมเพราะคนทั่วไปอะเวลาออกมาแล้วมาโดนหัวเราะเยาะก็จะคิดว่าเเขาเห็นฉันเป็นตัวตลกเหรออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะออกมาอีกฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องช่วยเหลือ support เพื่อนไม่หัวเราะเยาะแล้วเมื่อกี้เนี้ยครูเห็นนิดนึงดิวเธอหัวเราะเยาะเพื่อนหรือเปล่า
เปล่าค่ะหนูไม่ได้หัวเราะหนูดีเลยนะคะ
อ้าวแล้วเธอหัวเราะอะไรไหนบอกเขาสิ
ก็พริมเขาตดอะค่ะ
เอ้าหืมพิม
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไม่อะ ก็ เออนิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
นี่เห็นไหมหนูดีเนี่ยเราอะคิดไปเองต่อไปเนี้ยเราต้องเอาความคิดลบๆนั้นออกไปไงเนี่ยอย่าไปคิดว่าคนนั้นมองเพราะเราแบบไม่ดีคนนี้หัวเราะเพราะเราไม่ดีเราคิดไปเองหมดเลยเนี่ยดิวหัวเราะพิมพ์นี่ตดเหม็นตั้งหาก ต่อไปนี้นะเราแค่คิดว่าเราพูดดีทำดีไม่มีใครหัวเราะเยาะทั้งนั้นโอเคไหมคะเอาใหม่นะโอเค เอ อ่ะเพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจหนูดีให้ก้าวข้ามผ่านความคิดแบบนี้ไปได้
หนูดีสู้สู้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเสือโคร่งสามตัวนะคะ ที่ถูกลักพาตัวไป
เออ เห็นไหมเพื่อนหัวเราะเพราะเพื่อนชอบอ่ะต่อเลยค่ะแม่ลักพาตัวไปทำอะไรคะ
ไปทำตุ้น
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ยาจีนอ่ะ
ตุนยาจี นนะ ตุนยาจี
อ่าเห็นไหมผิดก็ไม่เป็นไรแล้วต่อแล้วต่อแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อ
น เก่งมากเลย